ดื่มน้ำผลไม้มากๆทำให้เป็นเบาหวาน การดื่มน้ำหวานหรือน้ำผลไม้เป็นเรื่องเดียวกันนะครับ การที่เราเป็นเบาหวานนั้นเกิดจากการที่เรากินอะไรหวานๆหรือดื่มอะไรหวานๆมากๆนะครับ แล้วทำให้ตับอ่อนที่สร้างเอนไซม์อินซูลินหรือว่าเอนไซม์อื่นๆเนี่ยทำงานหนักขึ้นแล้วทำให้เกิดความเสื่อมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เฉพาะตัวน้ำผลไม้นะครับ รวมไปถึงน้ำอัดลมที่เรารู้จักกันดีนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลม น้ำหวานนะครับ จะเป็นน้ำหวานชง หรือว่าจะเป็นชาเขียวสำเร็จรูปที่มีน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลทรายผสมอยู่ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเครื่องดื่มที่มีรสหวานเหมือนกันนะครับทำให้ตับอ่อนเราทำงานหนักนะครับ กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มของชานมนะครับ ชาดำเย็นหรือว่าจะเป็นกาแฟเย็นก็แล้วแต่นะครับ โดยเฉพาะที่ผสมน้ำตาลเข้าไปเยอะๆนะครับ หรือจะเพิ่มตัวครีมเทียมเข้าไปด้วย อันนี้ก็ยิ่งเป็นผลเสียต่อตับอ่อนมากขึ้นไปอีกนะครับ กลุ่มที่ 3 กลุ่มนี้คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้นะครับว่าทำลายตับอ่อนแล้วก็ทำให้เกิดเบาหวานเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือกลุ่มของแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ จะเป็นเบียร์ เป็นเหล้า หรือว่าจะเป็นไวน์นะครับ ถ้าเราดื่มในปริมาณมากหรือว่าบ่อยจนเกินไปนะครับ ก็จะไปทำลายเซลล์ตับอ่อน แล้วทำให้เกิดเบาหวานในอนาคตนั่นเองนะครับ ส่วนกลุ่มที่ 4 ที่อยากจะเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกนะครับ ก็คือเรื่องของกลุ่มน้ำผลไม้นะครับ หลายคนจะเข้าใจว่าน้ำผลไม้เป็นเครื่องดื่มที่มาจากธรรมชาตินะครับ เขาเรียกว่าดื่มในปริมาณมากนะครับ หรือมากจนเกินไปนะครับ ถ้าเราดูสังเกตที่กล่องน้ำผลไม้ไม่ว่าจะเป็น 100% หรือไม่ร้อยก็แล้วแต่นะครับ ลองสังเกตที่ข้างกล่องให้ดีนะครับ ว่า 1 หน่วยบริโภค สมมุติว่าน้ำผลไม้กล่องหนึ่ง1 ลิตรนะครับ เขาบอกว่า 1 หน่วยบริโภคเนี่ยแค่ 200 ซีซีเท่านั้นเองนะครับ เป็นแค่แก้วเล็กๆเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น 1 กล่อง 1 ลิตรเนี่ยจะต้องแบ่งกิน 5 วัน 5 ครั้งนะครับ แต่บางคนนี่เทดื่มนี้บางทีครึ่งกล่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการดื่มน้ำผลไม้ถึงแม้ว่าจะเป็นน้ำผลไม้ 100% นะครับ แต่ว่าเราจะได้รับน้ำตาลสูงมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการบริโภคอะไรก็แล้วแต่ควรจะอ่านหน่วยบริโภคหรือข้อมูลทางสารอาหารข้างกล่องเสมอนะครับ นี่ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่เราจะหลีกเลี่ยงการเป็นเบาหวานได้นั่นเองนะครับ